สวัสดีครับ
น้องกินน้องกินอุ้ยกินกินกิน
วันนี้น้องแผ่นดินจะมาทานข้าวเย็นนะครับ จะอัดคลิปความน่ารักความอะไรล่ะ
ความดื้อความชน
พัฒนาการเออความดื้อด้วยเหรอ นั่นแน
ใช่ใช่
่
เขา
อุ้ย
เขาเป็นเด็กที่เก่งเขาเป็นเด็กที่เยี่ยม
เก่ง เยี่ยมเลยเหรอ
ยายอินดี้อยู่กันทั้งวัน
เออ
มีปัญหาหน่อยตอนขี้ซัก
<laughs> คีซัดโอ้มีรูป มีรูปอ่าอะไรนะสาธิตอยู่ด้านหลังด้วยอ่ะแผ่นดินครับ
ใช่
น้องแผ่นดินได้อายุหนึ่งขวบกับอีกเจ็ดเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังโซน
ใช่ใช่
ฝึกให้เขากินเป็นระเบียบใช่ไหม ใช่ไหมครับเวลาไปกินนอกบ้านน้องจะได้นั่น
ใช่ไหมคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นกล้องไอ้เด้อเออกล้องอ่ะมามาให้ผู้ชมดูหน่อยลูกอ่ะใส่นี้ก็ได้
มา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 ทำทำทำให้
อ่ะน้องอ่ะอย่างนี้ก็ได้ลูกมามานั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ชม
อันนี้เป็น
สวัสดีครับ
เป็นแม่บ้านเป็นอ่า
พี่เลี้ยง
แม่นมแม่นมเออแม่นมเขาเรียกแม่นมนะคะ ของน้องแผ่นดินตั้งแต่เกิดเลยเนาะยายเนาะ
ตั้งแต่เกิดได้สองวันยายอินดี้ก็ไม่อยากอุ้มเพราะว่ามันตัวเล็กมาก
ใช่ไหมครับอืม ใจดี
เข้าน้ำโค้กยายก็บอกว่าไม่ไม่ต้อง
อ่าเดี๋ยวแม่เอาพัดลมมาเป่าให้ด้วยเพราะว่ามันอยู่เยอะ
ไม่อยาก ไม่อยาก
นอนนอนมองกล้องด้วยลูก
จับเพราะว่ายาย เขาเข้าตัวเล็กมาก
อืมเขาตัวเล็ก
เข้าน้ำโค้ก
ตอนนี้ ตอนนี้เป็นไงล่ะ
โอ้ย ผมผางไม่ไม่ต้องหวีเขาทำให้หมด
อ่ะกินลูกกินเร็วๆเข้าครับ
ยายอินดี้ น่ะทำทำทำอืมทำทำทำมันมีรูปสาธิตด้วยนั่นน่ะสาธิตสาธิตแต่
เดี๋ยวนี้พูดพูดเก่งแล้วนะใช้สาธิตอ๋อสาธิตแล้ว
สาธิตทำยังไงสวัสดีครับ
สาธิต สาธิตทำสาธิตทำยังไงครับ ครับนะนะเก่ง พอบอกทุกครับไม่ทำบอกว่าเออทำเหมือนสาธิตดิเห็นไหมครับป้ายสาธิตอยู่ด้านหลัง
เขารู้เขาเขาเป็นคนไอ้รู้ความ
เออเก่งใช่ไหม
เพราะว่ายายอินดี้
ตอนนี้น้องกำลังฝึกกินเองนะคะ ก็เลยเออปล่อยเขาเลอะช่างมันเนาะแผ่นดินเนาะต้องฝึกกินเป็นระเบียบนะครับ
ใช่
เวลาไปกินนอกบ้านน้องจะได้
นะ เขากิน
เนาะ
อืมนั่งดีๆลูกนั่งดีๆไม่ใช่กระโดด
อ่าเก่ง นั่งดีๆอ่า
อินดี้ไม่ต้องหวีผมค่ะทุกวันนี้น้องหวีให้เลยเป็นอย่างนี้แหละทรงผมค่ะ
<laughs> เพราะว่า <laughs> น้อง <laughs> น้องแบบว่าเอ่อขยำ <laughs> ยองหัวใหญ่บ่
แม่น
ยอง
ขั้นเขียวเล็กหน่อยซ้ำนี่พ่วงขั้นเขียว
อืมขั้นแขวเป็นไว้ซ้ำ คันแขวเด้อค่ะเด้อบานถ้าว่าไว้
แต่ว่าไอ้ไอ้
ไว้มันเขี้ยวเหรอคะภาษากลาง
ยายยายอินดี้นั่นบ่ตีตีบ่ได้
นั่นถึกตลานยองว่าสัญญาว่ายายย่อมหลานละไม่ทำยายนะลูกนะนั่นบ่ให้
ยอมเพราะว่าหมอเก่งจังซี่
แล้วยายจับตรงขากันอะไรเพิ่นบ่อยากให้มีอันนั้นเพิ่นอยากมีส่วนร่วมอุ้ยทำอย่างนี้สิลูกทำอย่างนี้ น้องทำอย่างนี้นะครับ
ตักตักน้องตักนะคะ
น้องตักนะลูกนะอ่ะมามาก่อน
แล้วตักมาหยิบกิน
เคี้ยวได้ครับ อืมเลอะช่างมันเนาะลูกเนาะนะคะ
อาบน้ำทีเดียว
อันนี้ ยายฝึกให้กินเองใช่ไหมยายตั้ง
ใช่ใช่
ประมาณขวบครึ่งนะคะ ฝึกให้เขาทานเอง อ่ะ
นมอย่างนี้ก็หัดให้เขาจับ
อร่อยไหม อืมเก่งตั้งแต่ขวบหนึ่งเนาะจำได้เนี่ยเนาะ
ตั้งแต่เล็ก นะ เขาก็เก่ง
เดี๋ยวมันเลอะเดี๋ยวมันถ้วยคว่ำลวก
อืมมันจะว่า เป็นเด็กที่ที่รู้ความอะไรอยู่กับยายอย่างนี้
ปั๊ม อืม นั่นอ้ำลูกเอา
คันเฮาเฮาสิเว้าพื้นบ้านแม่นคำพูดนะ
อ่าคำคูณว่าสัน
บ่บ่ยองบ่บ่นำแม่บ่จองแม่
บ่งอบ่ แม่นค่ะ
เป็นสิเป็นคนโอ้ย
อยู่ยังเว้นก็อยู่กับยายอินดีเบิดมือเบิดเว้น
ซอยแต่แม่หะค่ะอยู่เบิดมื้อบ่มีปัญหา
อ่า
มีปัญหาแหน่แต่ขี้แต่ตดเด็กน้อยก็ธรรมดา
เอ่อก็ฝึกเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไอ้แท่นนั่งชักโครกมาให้ด้วยยายฝึกหลานเขาชักไอ้นั่งชักโครกนะ
เขาก็ อืม อืม นั่น
<laughs> โอ้ยเขาชมแล้วหัวเราะหัวเราะมัมมัมนะลูกนะ
นี่สิตาย
แล้วแล้วอีกหน่อยโตอีกหน่อยก็จะฝึกให้เขาดูดนมกล่องมาตอนนี้ยังไม่ยอมเพราะว่ายังติดขวดอยู่เลย กินนมเยอะไหมยายแต่ละวันเยอะเก่งไหม
กินเปลือง
กินเปลืองเลยวะอ้อ
เปลืองเฮาสิเลี้ยงได้บ่
เสียงในบ่อแนวนี้ ฮะหาเงินได้หรือวันละจักบาท ฮะ
โอ้ถ้าหิวนี่อย่าให้หิวแผ่นดินจะเป็นคนอาละวาด
เอ่ออาละวาดบ่ อืม
ยายอินนี่ต้องยอมรับว่า
เออ
หวีไม่ต้องหวีผมเป็นอย่างนี้แหละทรงนี้
<laughs> ยอง ดึกแล้วตะลันยอง
เอ อสิเป็นจังซั่น
ไปไหนยายเมื่อยบ่แต่ละมื้อละเว้นเลี้ยงหลาน มีหรือมีความสุขหรือมีความสุข
ถ้า บ่บ่บ่ข่อยข่อยบ่ค่อยมีมีซีเรียสมันสิ
อืม
ทำมาจังซี่นั้นของผู้เฒ่าเนาะลางเทื่อมันก็
อ๋อหมายถึงว่าระหว่างวันไหม
ต้อง ใช่ใช่ระหว่างวันไม่ไม่ไม่
ก็ได้อยู่ได้เนาะอยู่ได้เบิดมื้อ
ก็อยู่ได้ได้เบิดมื้อเพราะว่า
อืม แผ่นดินก็อยู่ได้กับยายได้เบิดมื้อยายก็อยู่กับหลานได้เบิดมื้อก็ไม่เห็นแกบ่นว่าเหนื่อยสักทีนะคะระหว่างวันที่เลี้ยงอินดี้เอ่อที่เลี้ยงน้องแผ่นดินแต่ว่าประมาณหกโมงก็จะร้องหาแม่เนาะก็ต้องแบบว่า
บ่มีปัญหา เอ้ โว้ยต้องแม่ต้องรับตอนนี้
เพราะว่าไผก็เอาบ่อยู่ต้องแม่เท่านั้น
ต้องแม่เท่านั้น
แต่ว่าถ้ากลางวันนี่แม่ไปเลาะไสก็ได้เป็นบ่ยายไปเฮ็ดงานก็ได้
ไปฮอดประเทศไทยก็ได้
เออ
เออเว้าจั่งซี้ซะ
อ่าใช่ไหมเก่งขนาดนั้นจ้ะ
ไปรถทัวร์กรุงเทพกลับอุบลก็ได้
ก็ได้
แต่อย่าอย่าหกโมงนี่อย่าเขารู้เวลา
<laughs> ต้องรู้เวลาอันนี้ยายเปรียบเทียบให้ฟังนะคะแกก็
อินดี้ก็ต้อง ยอมรับนะคะว่า
พูดไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่
แก
<laughs> พูดเท่าแต่ว่า
ผู้เฒ่าแต่ว่าก็ก็เลี้ยงหลานก็หมายความว่าเราก็ได้ส่ำเราเฮ็ด
อืม
แม่นบ่ ก็จนปานนี้แม่นบ่
อ่ะมัมมัมลูกมัมมัมเร็วอ่ะมัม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 นะครับเก่งมากค่ะอุ้ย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 
อืม อุ๊ยเก่งเว้ย
แต่อาช้อนใช้ช้อนสรุปใช้ช้อนตักนะลูกนะ
ไม่ช้อนนะคะ อืม
ใช่
ใช
พูดรู้เรื่องนะคะเดี๋ยวนี้ใช้ให้ไปเอาของก็ก็หยิบได้
่ เก่งตัว ค่ะ
เอาของไปเก็บ
เขารู้เป็นเป็นแบบว่าเป็นเด็กรู้เรื่อง
อืม
เป็นเด็กรู้เรื่อง
ฝึกฉี่ฝึกฉี่เหมือนกันนะคะตอนเนี้ย
ฉี
กลางวันกลางวันไม่ใส่แพมเพิร์สให้เนาะเพราะว่าโตแล้ว
่เขา อืม เขาเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใส่แล้ว
ประมาณขวบสองสามเดือนเท่ากับเศร้าใส่แพมเพิร์สยังเป็นยกเว้นวันวันไหนที่ฝนตกนะคะ
ค่ะ โอ้ อืม
มันแบบว่ามันเฉอะแฉะก็เลยต้องใส่ให้น้องกับเวลานอนน้องจะได้นอนนานๆนะคะ
ใช่ ถ้าถ้านอนแม่จะเอานอนกลางวันน่ะเขาไม่มีนอนเพราะว่าเขาต้องอินดี้คนเดียว
ต้องยายอินดี้คนเดียว เฮ็ดจังไหนยายเวลาเอาหลานนอน
ก็
มื้อนี้ปั๊มกับหนูเบิดมือค่ะเดี๋ยวยายเขาอันนี้กัน
อืม
อันสิลองเอาเพิ่นนอนน่ะนะพอเพิ่นเซานอนเปล
อืม
แม่ก็เลยสิกล่อมเพิ่นนอน ไม่ไม่นอนไหม ต้องให้ยายอินดี้มาพานอนใช่ไหมไม่ถึงห้านาทีหลับเลยใช่ไหมลูก ดิเอาใช่ไหม
เขาก็
อ่า แต่ว่ากลางคืนต้องเข้าแม่เท่านั้น
ก็มีความความผูกพันกับยายอินดี้
บ่แม่เรายายยายหัวใจเพิ่นนำว่าว่าว่าจังไหนใช่ไหม้
ทีนี เป็นคนอื่นเราเดี๋ยวนี้เขาก็ อืดอย่างนี้นะ อึดไม่ไม่ค่อย
นั่น นั่นนั่นไม่ทำไม่ป้อนอ่ะหนูมัมลูก
นั่นนั่นหนูมัมลูกหนูมัมมัมนะครับ
อ่ามัมนะครับเก่ง อย่าอย่าตียายนะลูกมันยายเจ็บนะครับ ไม่ตีนะรักอินดี้นะครับอ่าครับ
จะสิเมื่อบ่ นั่น
อืมนะ
สวัสดีครับแอด
เก่งอันนี้
ครับก่อน
กลางวันก็จะเป็นเด็กเด็กที่เลี้ยงง่ายนะครับ
ไม่ไม่ให้พ่อแม่หาเงินได้ บอกจังสิซะขั้นขั้นเฮาสิเว้า
<laughs> ให้เป็นพ่อแม่มีเวลาเฮ็ดงานนะคะให้เฮ็ดงาน
บ่บ่ได้ไปว่าวุ่นโอ้ยลอยน้ำกังแก้วดึงพ่อดึงแม่อย่างอยู่นำพ่อบ่บ่
อืม
เป็นแบบว่าแกเกิดมาก็ค้ำคูณเลย
เรียก ครับครับดิโอ้ดีอ่ะโอ้ยดูพ่อเรียกให้ดู
เป็นแบบว่า
กินเลยลูกกินเลยแน่อ่ะใช้ช้อนสิครับใช้ช้อนนะครับ
ใช้ช้อนหนูช้อนนะครับ
น้องใช้ช้อนนะลูกนะอ่ะช้อนลูกช้อนเห็นไหม
เด็ก
เห็นไหมคะ
ลูกรู้ความ
ใช่ไหมลูก
จะเป็นเด็กรู้ความ
ใช้ช้อนลูกใช้ช้อนลูกเก่งมากครับน่ะ
อ่ะทำทำลิงจ๋อทำหน้าลิงจ๋อ
ครับ เอ้ย
นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลิงจ๋อมันทำอย่างนั้นเหรอ แล้ว
เออ
วันนี้ฝนตกนะยายฝนตกทั้งวันไหม
ตกทั้งวันยายอินดี้ตั้งแต่ฝนตกสามวัน
เป็น
โอ
ผาบ่แห้งเล้ยมั้ง
ย ตาผู้แหงต้องแล่นหน้าแล่นหลัง
นี่นั่นนั่นเล่นกับอินดี้
ขันพาแหงก็บ่มีปัญหา
มัมมัมเลย เวลาเพิ่นหิวนมเพิ่นก็จะมัมมัมชี้ใส่ขวดนะคะ
แต่ยาย แต่ยายก็ก็รู้ใจ ถ้าไม่รู้ใจเลี้ยงไม่ได้แผ่นดิน เพราะว่าเขาจะเป็นคนใจใหญ่ อะไรอย่างนี้
ใจหายว่าสันบอกขั้นเพิ่นหิว มันบอก
บ่ได้ดิหายฟึดฟัดฟึดฟัดฟึดตามใจกูจังสิ
ไว
คันเฮาสิเว้าพื้นบ้าน
ก็จังสันลาเด็กน้อยทุกคนนั่นล่ะเพิ่นเพิ่นหิวน้ำเพิ่นก็สิบ่มีความอดทนโอ้ยโอ้ย
เบิดทุกคน
มาทำหน้าอะไร
ทำลิงจ๋อบ่ลูกบ่โอ้อุ้ยอุ้ยยิ้มหวานก็เป็น
โอ้ย
นั่นนั่น อุ้ยยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานอย่างนั้นแหละลูก
แต่ยายต้องต้องมารับหลานทุกเช้า ไปไหนไม่ได้
อ่า ถ้าวันไหนที่นอนทุ่งนานะคะยายอินดี้แกก็จะโอ้ยแกก็ตื่นเช้าทุกวันนะคะประมาณยายปกติยายตื่นจักโมง
ตีสี่เว้ย
ตีสี่ก็ตื่นแต่เช้าแต่
แล้วเบิดแล้วบ่บ่เป็นเป็นคน
ผู้เฒ่าจะตื่นแต่เช้านะคะ
โอ้ผู้เฒ่าขยัน
วันนี้แกก็จะมารับแผ่นดินประมาณเจ็ดโมงนะคะ
อืม แผ่นดินนี่จะต้องมาหายายละ
เวลา ประมาณเจ็ดโมงก็คือ
ก็คือเสร็จเรียบร้อย
ยายรับไป อ่าไปดูแล
อืม
แล้วประมาณเจ็ดโมงครึ่งหรือแปดโมงก็จะกินข้าวใช่ไหมยายให้หลานกินข้าวเนาะ
ใช่ใช่
กินข้าวแล้วก็อาบน้ำแล้วก็เล่นแน่ไม่ทำไม่ทำมันเลอะมันเลอะ
กินข้าวหมดเนี่ย ไม่ทำนะลูกไม่ทำ
ไม่ทำครับใช้ช้อนใช้ช้อนทำ
อุ้ยสดสด
อุ้ยสดกับเป็นเว้ยบาทนี่นะ เยี่ยม แผ่นดิน
เงินเยี่ยมอยู่แล้วนะ
เยี่ยมมากครับ อืม
เห็นไหม
อือหือ
ก็จะคนอยู่ความ
มามาอ้าอาหารแปลก อุ้ยอ้าวบาทนี่ เมื่อวานกินบะหมี่วันนี้กินก๋วยจั๊บต้องต้องเปลี่ยนเวียนไปเรื่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะเบื่ออาหารเก่า ใช่ไหมลูก มามาไปไว สมัครหักบาท
กินซะลูกกินกินอ่ะทำลิงจ๋อ ลิงจ๋อด้วย
อ่ะปล่อยปล่อยเพิ่นสักกันยายไว้ <laughs> สั่งยังกระไดยังจะ
สดสด
สดบ่ละหนูทำอย่างนี้สิ
สดสด ได้อยู่
แม่จะบอกแม่จะบอกหนูทำอย่างนี้อืม มัมมัมซะลูกมัมซะเคี้ยวด้วยนะ
เดี๋ยวด้วยนะ
อืมเคี้ยวด้วยนะลูกมาแม่ทำเป็นชิ้นเล็กๆให้มันใหญ่ไป
น่ะ โอ้ นั่นเป็นใหญ่
มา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 แม่จิก
อ่อนอยู่ดอก
แม่จิกเป็นชิ้นเล็กๆแต่ว่ามันนิ่มอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำเล็กๆให้ก่อนหนักหนักหนักกัน
เขาจะ
มานี่มานี่แม่จะทำให้แป๊บหนึ่งลูก
แบบว่าไม่
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
ไม่ติด
โนน เออเดี๋ยวอยู่กับอินดี้อินดี้
เดี๋ยวหนูก็กินเดี๋ยวหนูก็กิน
อ่าโอเคโอเค อันนี้โอ้นั่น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 
ไม่ได้ต้องจับไว้
อ่ะยายไม่จับไว้นะ
ต้องจับ
โนโนฝั่งนี้หนูจับฝั่งขวาครับฝั่งขวานะครับ
ตาก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นไข้เป็นหนาวยายอินดี้ก็ต้อง
เอ่อยายรับมือไม่อ่าเพราะยายรับมือไม่ไหวนะคะ
บอกแม่เขา ต้องบอกแม่ ป้าสองยายก็รับไม่ไหวป้าขวัญเขาก็โตแล้ว รู้เรื่อง
ช่วงอ้ำ มา
เวลาว่าได้มากเนาะ
นั่น เดี๋ยวบอบได้มาเป็นเลิกเรียนแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวเมื่อแรกตอนเย็นจะพาไปนอนบ้านยาย
เดี๋ยวหอดเนี่ย ตรงเนี้ย
อ่ะ คลิปนี้ค่ะก็คือให้ดูพัฒนาการการทานข้าวของเขานะคะอ่า เดี๋ยววันหลังจะพามา
ยังไงก็เชียร์ ยังไงก็เชียร์หน่อยนะคะ
<laughs> ฝากกดติดตามยายบอกสิฝากกดติดตามช่องน้องพาขวัญช่องน้องแผ่นดินจ๊วดเดอะซีรีส์ด้วยนะคะ
ได้ฝาก ฝาก ฝาก
<laughs> ยายบอกว่าเป็นแต่ข้าละ
ยายพูดไม่เป็น
ยายพูดไม่เป็นอ่ะโอเคเดี๋ยวจะวันหลังจะอัดคลิปความน่ารักของยายหลานมาให้ชมอีกนะยายเนาะ
ค่ะค่ะ
นะ
ค่ะ
โอเคคลิปนี้พอแค่นี้กันค่ะ